หลังจากที่เหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตได้หลบหนีกันออกมาจากสวนสนุก Whispering Oak ด้วยการช่วยเหลือจากเฮลิคอปเตอร์อพยพลำหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่พวกเขาได้บินออกจากพื้นที่ของรัฐจอร์เจีย เข้าสู่พื้นที่ของรัฐลุยเซียนา เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิด ขึ้น
Nick, what the hell? You shot the pilot.
Well, he wasn't doing a very good job once he became a zombie, now was he?
That's true. If I had to pick a low point in the flight, it was probably when he stopped flying the chopper and attacked us.
Anyone know where we are?
ดูเหมือนว่าในขณะที่ทั้ง 4 คนกำลังเดินทางอยู่นั้น จู่ๆคนขับเฮลิคอปเตอร์ของพวกเขา ก็ได้เปลี่ยนสภาพจาก pilot ไปเป็นภัยร้าย นักบินกลายเป็นผู้ติดเชื้อ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเขาได้รับเชื้อมาก่อนหน้านั้น หรือเพิ่งจะได้รับจากเหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตที่มีสถานะเป็นพาหะ แต่ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหน ตอนนี้เขาก็ไม่ใช่พวกเดียวกับเหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตอีกต่อไปแล้ว ซึ่งในขณะที่นักบินกำลังคลุ้มคลั่ง นิกที่ดูเหมือนจะมีสติดีและไวที่สุดในกลุ่ม ก็ได้คว้าปืนออกมาแล้วลากหัวคมๆใส่นักบินคนดังกล่าวทำให้ความวุ่นวายเกือบทั้งหมดได้ถูกควบคุม และที่ต้องใช้คำว่าเกือบควบคุมได้ทั้งหมด ก็เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์นั้นไม่มีใครขับ ดังนั้นก็คงไม่ต้องเดา เฮลิคอปเตอร์และพวกเขาทั้ง 4 คน ได้ร่อนลงจอดแบบฉุกเฉินในสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัด ว่าพวกเขาอยู่ส่วนไหนของรัฐลุยเซียนา ดังนั้นแล้วเหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตจึงจำเป็นต้องออกสำรวจรอบๆสถานที่แห่งนี้ เพื่อจะได้ค้นหาความหวังใหม่ในการเอาตัวรอด ซึ่งหลังจากที่เหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตได้เดินผ่านปั๊มน้ำมันวิลสัน เข้ามาในเขตพื้นที่พักอาศัยที่อยู่ถัดออกไปไม่ไกลมากนัก สภาพบ้านเรือนแถวนี้นั้นถูกทิ้งร้าง มีเหล่าบรรดาผู้ติดเชื้อเดินเพ่นพ่านไปมาเต็มไปหมด ดูเหมือนว่านอกจากพวกเขาทั้ง 4 คนแล้ว ที่นี่ก็ไม่น่าจะมีผู้รอดชีวิตคนอื่นหลงเหลืออยู่ ซึ่งตอนนี้พวกเขาทั้ง 4 คนก็เดินทางมาถึงเอลเกลเตอร์วิลเลจ โดยดูเหมือนว่าที่นี่นั้นจะเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงอัลลิเกเตอร์ หรือที่รู้จักกันในนามจระเข้ตีนเป็ด อันเนื่องมาจากสภาพภูมิประเทศของรัฐลุยเซียนานั้น มีลักษณะแบบบายู หรือก็คือพื้นที่ลุ่มที่มีน้ำขัง มีตั้งแต่หนองบึงไปจนถึงลำธารที่ไหลครอบคลุมไปทั่วทั้งรัฐ นั่นจึงเป็นเหตุผลให้ชาวบ้านระแวกนี้นั้น มุ่งเน้นไปที่งานฟาร์มและเกษตรกรรม นอกจากนั้นแล้วเจ้าตัวอัลลิเกเตอร์ก็ถือว่าเป็นสัตว์ท้องถิ่นที่มีอยู่ในโซนตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา โดยเมื่อทั้ง 4 คนเดินทางมาถึงท่าน้ำ พวกเขาก็ได้พบเข้ากับร่างของชาร์เจอร์ที่ได้ถูกขึงเอาไว้
No swimming in the Gator Park. Fair enough.
Pontoon boat's on the other side of the bayou.
มีป้ายเขียนบอกผู้รอดชีวิตว่าให้เดินทางไปยังหมู่บ้านที่อยู่ในหนองน้ำและนอกจากนั้นก็ยังมีป้ายแจ้งเตือนว่าลำธารบริเวณนี้นั้นน้ำค่อนข้างลึกและรอบๆบริเวณนี้นั้นยังเป็นที่อยู่อาศัยของอัลลิเกเตอร์อีกด้วยถึงแม้จะมีคนเคยบอกเอาไว้ว่าอัลลิเกเตอร์มีความดุร้ายน้อยกว่าจระเข้แต่มันก็ไม่คุ้มเสี่ยงที่จะกระโดดลงน้ำไปฟัดกับพวกมันแบบแบกริลดังนั้นแล้วเหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตจึงได้เลือกใช้แพข้ามฟากเพื่อข้ามไปยังอีกฝั่งซึ่งในระหว่างที่กำลังรอแพมารับเหล่าบรรดาผู้ติดเชื้อก็บุกเข้ามาโจมตีพวกเขาอยู่เรื่อยๆแต่ทว่าการสู้กับผู้ติดเชื้อนั้นมันก็น่าจะง่ายกว่าการสู้กับอัลลิเกเตอร์นั่นก็เพราะมีคนในพื้นที่เคยเล่าเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งเคยมีฝรั่งตกลงไปในลำธารแห่งนี้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่น่ารอดแต่แล้วสุดท้ายฝรั่งก็ไม่เป็นอะไรนั่นก็เพราะอัลลิเกเตอร์ไม่กินผลไม้ ซึ่งในที่สุดตอนนี้แพข้ามฟากก็เดินทางมาถึงแล้วพวกเขาทั้ง4คนจึงทำการกระโดดขึ้นแพแล้วออกเดินทางข้ามฟากไปยังอีกฝั่ง
I'm a reload.
Hey, Nick, what do you think the odds are that the swamp people are still alive?
What, alive infected or alive and not zombies?
Not zombies.
100 to 1.
Sound about right.
Let's roll.
เมื่อเดินทางมาถึงอีกฝั่งที่นี่มีลักษณะเป็นป่าพรุซึ่งมีแหล่งน้ำท่วมขังและมีต้นไม้ปกคลุมหนาทึบแต่ถึงอย่างนั้นดูเหมือนว่ารอบๆบริเวณนี้ได้มีการสร้างทางเดินด้วยไม้เอาไว้คาดว่ามันคงจะเคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติที่ต้องการจะมาดูวิถีชีวิตของอัลลิเกเตอร์ว่าแต่อัลลิเกเตอร์เนี่ยมันปาหินได้ด้วยเหรอว่าแต่ดอร่าไปไหนแล้วเนี่ยสงสัยคงจะยังอยู่ที่สวนสนุกไม่ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาด้วย
Shoot it! Shoot it! We have guns here!
เนื่องจากสภาพโดยรอบนั้นเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำทำให้การลงไปเดินลุยน้ำนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีสักเท่าไหร่เพราะมันจะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของพวกเขาทั้ง4คนนั้นลดลงและตกเป็นเป้าในการถูกโจมตีได้ง่ายขึ้นดังนั้นแล้วเหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตจึงต้องอาศัยวิธีการเดินไปตามเส้นทางที่ได้ถูกสร้างเอาไว้เอาเป็นว่ายิ่งลุยน้ำน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
Heads up, go!
Nice shot.
จนเมื่อพวกเขาเดินบุกป่าฝ่าดงแบบละครอังกอร์กันมาได้สักพักทั้ง4คนก็ได้พบเข้ากับทางระบายน้ำที่ตอนนี้ได้ถูกใช้เป็นห้องนิรภัยซึ่งคืนนี้ก็คาดว่าน่าจะมีการย่างไก่เกิดขึ้นที่นี่
Hey, I can see a light. Does anyone have any bug spray?
You know what you could do? You could try to cover yourself in mud. We're definitely not short on that.
เมื่อเดินออกมายังอีกฝั่งของห้องนิรภัย ดูเหมือนว่าทางฝั่งนี้ พวกเขาทั้ง4คนได้ถูกบังคับให้เดินลุยน้ำซึ่งจากการกะด้วยสายตา ความลึกก็น่าจะประมาณหัวเข่า และนอกจากการต้องมาลำบากเดินลุยน้ำแล้ว พวกเขาทั้ง4คนยังต้องคอยระวังมัดเมน ชื่อของพวกมันอาจฟังดูเท่เหมือน X-Men แต่จริงๆแล้วพวกมันก็คือผู้ติดเชื้อที่มีโคลนพอกทั้งตัวพวกมันใช้ทั้งขาและแขนในการเคลื่อนที่ วิ่งไปมาแบบลิงชิมแปนซี ซึ่งก็ไม่มีข้อมูลระบุมากนัก ว่าทำไมพวกมันจึงเป็นแบบนั้น แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ พวกมันนั้นชอบปาโคลนใส่เหล่าบรรดาผู้รอดชีวิต ซึ่งโคลนที่พวกมันปามา ก็เพื่อรบกวนวิสัยทัศน์ในการมองเห็น แต่ถึงอย่างนั้นการเปื้อนโคลนจากมัดเมน ก็น่าจะดีกว่าการเปื้อนน้ำตาจากคนหลายใจ
Hey, watch out!
Stop that zombie!
หลังจากที่เดินเข้ามาได้สักพัก เหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตก็ได้พบเข้ากับคนของกองทัพหนึ่งคนเป็นผู้ติดเชื้อ ส่วนอีกคนเป็นศพอยู่บนต้นไม้ ค้างตายพร้อมกับร่มชูชีพ ซึ่งผู้รอดชีวิตสามารถหยิบอุปกรณ์ของทหารทั้งสองนายไปใช้ต่อได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนข้อหาขโมยของหลวง เพราะบางทีหลวงก็ขโมยมาเหมือนกัน แต่สิ่งที่น่าสงสัยเลยก็คือ หากจำกันได้ที่ปั๊มน้ำมันวิลสันนั้น มีการเขียนเอาไว้ว่ารอบๆสถานที่แห่งนี้ ไม่มีทหารจากกองทัพและหน่วยงานซีด้าประจำการอยู่ ดังนั้นคำถามที่เกิดขึ้นเลยก็คือ ทหารทั้งสองนายนี้ พวกเขามาที่นี่ทำไมกัน
Machete here.
เอาเป็นว่าคงต้องให้โรเชลนักข่าวสาวของพวกเราลองสัมภาษณ์คนในพื้นที่ดู
Cool.
ไม่ทราบว่าคุณรู้เห็นอะไรบ้างคะ
Leave that bitch alone.
ถามอะไรก็ไม่ตอบ ร้องเป็นอย่างเดียว ไปสัมภาษณ์คนอื่นต่อค่ะ โดยตอนนี้ดูเหมือนผู้รอดชีวิตทั้ง4จะพบเข้ากับปัญหาใหญ่ แบบที่ใหญ่จริงๆ ใหญ่เบิ่มๆ นั่นก็เป็นเพราะเบื้องหน้าของพวกเขา มีเครื่องบินโดยสารขนาดยักษ์ตกลงมาขวางทางอยู่
I've always wanted to do this.
โดยตอนนี้ผู้รอดชีวิตทั้ง4ก็ได้ทำการเปิดประตูฉุกเฉินของเครื่องบิน เพื่อสร้างเส้นทางให้พวกเขาสามารถเดินทางไปกันต่อได้ โดยเมื่อประตูฉุกเฉินถูกดีดออก เสียงที่เกิดขึ้นก็ดังไปทั่วทั้งป่า ทำให้พวกเขาตกเป็นเป้าในการถูกโจมตีอีกครั้ง คาดว่าสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินลำนี้ตกก็น่าจะเป็นแบบเดียวกับที่เหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตทั้ง4เจอ ก็คือน่าจะมีใครสักคนบนเครื่องบินเป็นผู้ติดเชื้อ ซึ่งเมื่อนำเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอในป่าแห่งนี้มารวมกัน ก็อาจคาดเดาได้ว่า ภายในพื้นที่แห่งนี้ไม่มีหน่วยงานซีด้าหรือคนของกองทัพประจำการอยู่จริงๆ แต่อาจเป็นเพราะเหตุการณ์เครื่องบินตก ซึ่งอาจจะมีการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือทำให้ทางกองทัพส่งคนเข้ามายังสถานที่แห่งนี้เพื่อช่วยเหลือผู้รอดชีวิต แต่ท้ายที่สุดสภาพก็เป็นอย่างที่เห็น เอาเป็นว่าถ้าออกจากป่าบ้านี้ไปได้ รับรองว่าโรเชลของพวกเราคงได้ข้อมูลเด็ดๆไปเขียนข่าวของเธอแน่เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเจอตั้งแต่ซาวาน่าจนถึงตอนนี้ มันยิ่งกว่าการลงพื้นที่แบบถาปณีเอียดศรีชัย ซึ่งจริงๆแล้วโรเชลเธอคือนักข่าววัย 29 ปีทำงานอยู่ที่เมืองคลีฟแลนด์ รัฐโอไฮโอ ถึงแม้จะบอกว่าเธอเป็นนักข่าวที่ทำงานให้กับสำนักข่าวชื่อดัง แต่ความเป็นจริงแล้ว งานที่เธอได้รับมอบหมาย เช่นงานเอกสาร หรืองานชงกาแฟ งานพวกนี้มันก็ไม่ค่อยจะเกี่ยวกับการทำข่าวเท่าไหร่นักถ้าเป็นคนอื่นโดนแบบนี้คงจะหมดไฟในการทำงานไปแล้ว แต่โรเชลไม่ใช่แบบนั้น เธอยังคงขยัน และทำงานที่เธอได้รับมอบหมายต่อไป จนเมื่อวันหนึ่งโอกาสของเธอก็มาถึง ทางสำนักข่าวได้มอบหมายให้เธอเดินทางมายังซาวาน่าเพื่อทำสกู๊ปข่าวเกี่ยวกับเชื้อไวรัส ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าทางสำนักข่าวนั้นเห็นเรื่องไวรัสระบาดเป็นข่าวที่ไม่ได้สำคัญ จึงมอบหมายให้เธอทำหรือเห็นเป็นข่าวที่ร้ายแรง เกินกว่าจะส่งมือดีมาเสี่ยงภัย แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม โรเชลรับงานนี้มาทำโดยไม่ลังเล เพราะนี่คือโอกาสของเธอ เธอเดินทางมาทำข่าวที่ซาวาน่า แล้วสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นจากนักข่าวสู่ผู้ประสบภัย โรเชลนั้นเอาตัวรอดมาเรื่อยๆ จนได้มาพบกับคนอื่นๆอีก3คน ซึ่งเธอก็เปรียบเสมือนแกนกลางของทีม ที่คอยเชื่อมอีก3คนเข้าด้วยกัน เธอมักจะคอยให้กำลังใจโค้ชคอยปกป้องเอลิทเมื่อเขาโดนนิกแกล้ง และถ้าสังเกตก็จะพบว่าทางฝั่งของนิกก็ไม่กล้ากวนตีนโรเชลเท่าไหร่นัก ซึ่งหลังจากเดินลุยน้ำกันจนขาเปื่อย ในที่สุดพวกเขาทั้ง4คนก็ได้ขึ้นฝั่งสักที และดูเหมือนว่าที่นี่น่าจะเป็นเขตที่พักอาศัยของผู้คน
Civilization!
ขอฟาดหัวสักทีเหอะ
Smoker's got me!
อ้าว จะโฟร์แฮนด์ใส่ hunter แต่ดูเหมือนว่า Smoker ไม่เข้าใจ ที่นี่คือหมู่บ้านเอเมเร่ ซึ่งดูเหมือนว่าทางเข้าของหมู่บ้านนั้นจะได้ถูกปิดตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Lights on.
Hey, anybody there?
เมื่อผู้รอดชีวิตลองตะโกนถามว่ายังมีใครอยู่บ้าง ก็ไม่ได้มีสัญญาณตอบรับใดๆกลับมา แต่ถึงอย่างนั้นโชคก็ยังดีที่ห้องนิรภัยใกล้ๆนั้นยังเปิดอยู่ เอาเป็นว่าเข้าไปเช็คอินกันหน่อยแล้วกัน
Hey, get in here!
แล้วนั่นจะยืนแอคอีกนานไหม
Okay, well, close that door now.
มีใครจะเข้าอีกไหมจ๊ะ รีบๆเลย
Jockey!
<laughs> กูล้อเล่น
<sighs> They didn't make it.
All right. This just makes me sad.
ภายในห้องนิรภัยแห่งนี้มีข้อความมากมายได้ถูกเขียนเอาไว้ ไอ้นโปเลียนบาบัน มึงวิ่งหนีอย่างกับคนขี้ขลาด อย่าออกไปข้างนอก เรามีน้ำและอาหารเพียงพออยู่ที่นี่ ระวังด้วย มีพวกมันอยู่ในน้ำนอกจากนั้นแล้วข้อความเกินครึ่งภายในห้องแห่งนี้ก็ถูกเขียนด้วยภาษาฝรั่งเศส ซึ่งสาเหตุที่เป็นแบบนั้น นั่นก็เพราะรัฐลุยเซียนามีวัฒนธรรมแบบผสมผสานระหว่างสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศส ซึ่งข้อความที่ถูกเขียนด้วยภาษาฝรั่งเศสนั้นล้วนแต่เป็นการเขียนไว้อาลัยให้กับคนรักและผู้เสียชีวิตที่ต้องมาตายเพราะเชื้อไวรัสระบาดแต่เบาะแสที่สำคัญที่สุดคือข้อความจากบุคคลปริศนาสองคน ใจความของมันคือยังมีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่ที่บ้านกลางสวน ลองไปที่นั่นดูอาจจะพอมีเรือเหลืออยู่ สามารถใช้มันหลบหนีออกจากที่นี่ได้ ซึ่งถือว่านี่ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้พวกเขาทั้งสี่รอดไปจากสถานที่แห่งนี้ ดังนั้นอย่ารอช้า มุ่งหน้าไปยังบ้านสวนกันเลยดีกว่า
Time to leave this village.
ภายในหมู่บ้านแห่งนี้นั้น มีจุดหนึ่งที่ชาวบ้านทำการฆ่างัวแล้วนำมากองรวมกัน คาดว่าพวกเขาคงจะคิดว่าเชื้อไวรัสอาจจะมีสัตว์เป็นพาหะ หรืออาจจะติดต่อกัน ระหว่างสัตว์กับคนแบบโรคพิษสุนัขบ้า หรือโรคทางน้ำอย่างโรคฉี่หนู ซึ่งมันก็ไม่แปลกถ้าหากว่าพวกเขาจะคิดเช่นนั้น เพราะที่นี่แทบจะไม่ได้รับข้อมูล และการช่วยเหลือจากหน่วยงานซีด้าเลย ชาวบ้านจึงจำเป็นต้องเอาตัวรอดแบบตามมีตามเกิด ตามเวรตามกรรม ตามผลบุญที่ได้สะสมกันมา
Reloading.
Get ready, I'm lowering the bridge.
โดยชื่อของหมู่บ้านเอ็นเมเร่นั้นก็มาจากภาษาฝรั่งเศส ซึ่งก็มีความหมายว่าหมู่บ้านที่อยู่ในบึงภายในหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะมีการปลูกบ้านเรือนบนพื้นที่น้ำท่วมขัง มีทางเดินไม้เชื่อมไปมาระหว่างกัน ชาวบ้านประกอบอาชีพเกษตรกรรม ใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ จนสุดท้ายธรรมชาติก็ลงโทษ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าชาวบ้านเอ็นเมเร่นั้นมีส่วนร่วมมากน้อยเพียงใด ที่ทำให้ธรรมชาติถึงกับโกรธจนเกิดเชื้อไวรัสบัดซบนี้ขึ้นมา หรือจริงๆเกรียนฟูก็อาจจะเป็นฝีมือของมนุษย์ด้วยกันเองแต่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไร สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ได้เวลาเชฟกระทะเหล็ก สุดทางของหมู่บ้านเอนเมเร่ก็คือทางออกเพื่อไปยังบ้านกลางสวน ซึ่งเมื่อเหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตเปิดประตูออกมา ดูเหมือนภายนอกตอนนี้นั้น จะได้เป็นช่วงเช้าของวันใหม่ ซึ่งพวกเขาก็รีบมุ่งตรงไปยังบ้านกลางสวนโดยทันที โดยสภาพบ้านเรือนทั้งสองข้างทางนั้น ร้างและไม่มีสัญญาณผู้รอดชีวิต คาดเดาว่าถ้าชาวบ้านแถวนี้ไม่ติดเชื้อ ก็คงจะไปรวมกันอยู่ที่บ้านกลางสวนหมดแล้ว
Might be supplies in these hives now. Hey, look out!
There's the plantation house.
ซึ่งเมื่อเดินตามถนนกันมาสักพัก พวกเขาทั้งสี่ก็ได้มาถึงทางเข้าของบ้านใหญ่ใจกลางสวน แต่เมื่อเข้าไปสำรวจกลับพบว่าที่นี่เต็มไปด้วยผู้ติดเชื้อ คาดเดาว่าพวกชาวบ้านทั้งหมดคงจะอพยพหนีกันมาตั้งแต่เอลเกเตอร์ฟาร์ม หมู่บ้านเอนเมเร่ และมาสิ้นสุดที่บ้านกลางสวนแห่งนี้ ซึ่งในห้องนอนของบ้านนั้นก็มีร่องรอยการเขียนข้อความเอาไว้มากมาย ตั้งแต่การเขียนอวดสถิติการกำจัดผู้ติดเชื้อ ไปจนถึงการเขียนไว้อาลัย เขียนนัดหมายสถานที่ แต่เป็นสถานที่ที่นัดหมายเพื่อจะเจอกันในโลกหน้า หรือก็คือคาดเดาได้ว่า ณเวลานี้ตอนนี้ที่นี่ไม่น่าจะมีใครเหลือรอดอีกแล้ว ซึ่งเมื่อสำรวจภายในบ้านกันไปได้สักพัก เหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตก็ได้ออกมาสำรวจกันต่อยังสวนหลังบ้าน และพวกเขาก็ได้พบเข้ากับวิทยุปริศนาที่ได้ถูกวางเอาไว้
Can anyone hear me?
Well, how is y'all are? Oh, let me tell you, it's been real quiet out here on the water since my wife got bit. Tell me, what can I do for you now? Hey now, where you at?
We're at the plantation house.
All right, now, stay right where you is. I'll come for you.
Oh, thank you. We've got nowhere else to go.
เมื่อสนทนากับปลายสาย ก็ทำให้ได้ทราบว่าเขาคือชายหนุ่มที่มีชื่อว่าเวอร์จิล ดูเหมือนเขานั้นได้อาศัยและหลบภัยอยู่บนเรือ นอกชายฝั่งแถวๆนี้ ซึ่งตั้งแต่ที่ภรรยาของเขาถูกกัดและเสียชีวิตไป เขาก็หลบอยู่บนเรือคนเดียวมาโดยตลอด ดังนั้นเมื่อเหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตติดต่อเขาไป ดูเหมือนว่าทางฝั่งเวอร์จิลนั้น ก็พร้อมและยินดีที่จะช่วยเหลือ ซึ่งก็ไม่สามารถทราบได้ว่าด้วยเหตุผลอะไรเขาอาจจะหวังผลตอบแทน เขาอาจจะเป็นคนมีน้ำใจ หรือจริงๆเขาอาจจะแค่เหงา ไม่ว่าจะข้อไหนก็ตาม เวอร์จิลนี่แหละคือความหวังในการเอาตัวรอด ซึ่งการเดินทางของเวอร์จิลก็จำเป็นจะต้องใช้เวลาเล็กน้อย ดังนั้นตอนนี้ทั้ง4คนคงต้องถอยไปตั้งหลักกันในบ้านก่อน เพราะดูเหมือนผู้ติดเชื้อแถวนี้นั้น จะไม่ยอมให้พวกเขาทั้ง4คนจากไปง่ายๆ ดูเหมือนว่าคนสวนที่นี่จะมาตรงเวลานะ หนีจากแก๊งปลาโคลนได้ก็ต้องมาเจอแก๊งปลาหินต่อ เอาเป็นว่าตอนนี้เรือของเวอร์จิลใกล้จะมาถึงแล้ว ดังนั้นยังพอมีเวลาเล็กน้อยให้กล่าวขอบคุณสำหรับคนที่กดถูกใจ คอมเมนต์แบ่งปันกำลังใจ หรือกดติดตาม รวมถึง Super Thanks จากคลิปก่อนหน้านี้ด้วยครับ ดูเหมือนว่าคนเหล่านี้ก็จะมีน้ำใจไม่แพ้เวอร์จิลเลย ขอบคุณอีกครั้งครับ ตอนนี้ประตูทางออกไปยังท่าเรือนั้นสงสัยจะถูกล็อก แต่ไม่ต้องกังวล เพราะเวอร์จิลแกมีกุญแจ
Oh, shit! Gate open!
นอกจากจะเป็นคนมีน้ำใจแล้วยังเป็นคนเล่นใหญ่ซะด้วย ซึ่งตอนนี้ชาวสวนที่นี่ก็เริ่มจะไม่พอใจแล้ว ดังนั้นก็คงต้องรีบไปขึ้นเรือ โบกมือลาดินแดนอลิเกเตอร์และชาวบึง ว่าครั้งหนึ่งเคยมาที่นี่ และมีความทรงจำที่ดี หมายถึงดีที่ยังไม่ตาย จบ Left 4 Dead 2 ตอนที่ 4 Swamp Fever ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Left 4 Dead 2 ตอนที่ 4 Swamp Fever ก่อนจากกันไปเหมือนเดิมครับ มาดูรายละเอียดเล็กน้อยกันหน่อยดีกว่า อันดับแรก Charger ที่ถูกขึงอยู่ริมลำธารถ้าไม่นับเรื่องความเชื่อของชาวบ้านเนี่ยมันก็คือ Easter Egg ครับ โดยลักษณะการถูกขึงของ Charger ตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับตัว Lambda หรือโลโก้ของเกม Half-Life นั่นเอง ต่อมาในห้องนิรภัยทางเข้าของหมู่บ้านเอนเมเร่ที่มีการเขียนไว้อาลัยผู้เสียชีวิต หนึ่งในนั้นเนี่ยมีชื่อของเวอร์จิลดูกัสเกิดในปี 1953 และเสียชีวิตในปี 2009 ซึ่งคนคนนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นญาติกับไอ้หนุ่มเวอร์จิลที่มาช่วยผู้รอดชีวิตของเราก็ได้ แต่มันก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับ เพราะเวอร์จิลที่เป็นคนขับเรือเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลอะไรระบุเพิ่มเติมเลย เกี่ยวกับชื่อเต็มๆของเขาว่าสุดท้ายแล้วแกเวอร์จิลอะไรกันแน่ ต่อมาส่วนสุดท้ายชื่อตอน Swamp Fever ความหมายของมันก็คือโรคที่มากับน้ำหรือโรคที่อยู่ในแหล่งน้ำท่วมขังนั่นเอง ซึ่งคนไทยเราก็จะคุ้นเคยกันดีกับโรคฉี่หนูเลปโตสไปโรซิสซึ่งตัวก่อโรคเนี่ยมันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในปัสสาวะของสัตว์อย่างหนู หมู วัว ควาย หรือสุนัขสะสมกันอยู่ในแหล่งน้ำท่วมขัง จนเกิดเป็นโรคฉี่หนู ในไทยเนี่ยพบได้บ่อยในช่วงหน้าฝน เอาเป็นว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปลุยแหล่งน้ำท่วมขัง หรือถ้าจำเป็นต้องลุยจริงๆเนี่ยก็ให้ใส่รองเท้าบูทป้องกันครับ และนี่ก็คือรายละเอียดเล็กน้อยที่นำมาฝากกันใน Left 4 Dead 2 ตอนนี้ครับ ดังนั้นคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ เหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันไป หากมีเนื้อหาส่วนไหนตกหล่นผิดพลาด ทางผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ผู้ชมสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เลย แล้วจนกว่าจะได้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Made it too.